ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ผมสุ่มได้เจ้าตัว Cony นักพนันมือโปรไปแล้วครับผมผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นตัวบวกเก้าก่อนนะ ยังไม่ max นะครับผม ค่าพลังโจมตี ตอนนี้นะบวกเก้าล้านสามครับ พลังชีวิตสี่ล้านสอง ยืนจุด เออ ยังถ่ายอยู่ ยืนจุด ยืนจุดสามร้อยเก้าสิบครับ ก็ไกลใช้ได้นะครับ แต่ยังไม่ถึงแตะสี่ร้อยนะครับ ใส่ Planet Sniper ยืนไกลมันก็ไม่ค่อยจะดีนะ แนะนำให้เป็นไม้กระทาแห่งเกียรติยศนะครับ ความเร็วการโจมตีครับสูงปูดปีดปาดเลย ความเร็วในการเคลื่อนที่นี่ค่อนๆไปทางสูงแล้วนะครับ เออ cooldown Ranger ถ้าเป็น เวลร้อยสี่สิบ สิบเอ็ดวิ ก็ถ้า max ก็หารหารครึ่ง และถ้า Ranger หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบนะครับผมก็สำหรับผมนะ แม่งเยอะมาก โคตรเยอะเลย <laughs> เยอะมาก เออ ก็ผมมีข่าวดีจะบอกครับ ทุกคนไม่ต้องอิจฉาผมนะครับ ทุกคนเออคือผมมี Cony นักพนันมือโปรเนี่ยสองตัวนะครับ อ้าวเน็ตเออเลย เน็ตเออเลย เน็ตเออเลยครับทุกคน เอาใหม่ออกก่อน เข้าใหม่แป๊บ เน็ตเออเลยเมื่อกี้ แม่ผมมีมือโปรเนี่ยสองตัวนะครับผมคือเมื่อคืนเนี่ยนอกรอบ ผมไปสุ่มมาอีกสามร้อย ruby นะครับผมก็เลยได้มาอีกตัวหนึ่งแบบสามร้อย ruby ได้เลยอ่ะทุกคน ก็แบบไม่อยากจะโม้นะครับ เดี๋ยวเป็นการแบบว่าตอกย้ำคนอื่นเขาอะนะ แบบว่าคนอื่นเขาสุ่มไปเป็นพัน ruby ไม่ได้อะไรเลยนะกูเหมือนกูเป็นคนชั่วยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน นี่ครับผมมีนักพนันมือโปรเนี่ยสองตัวเลยนะครับ นี่นี่สองตัวนี่นี่เป็นไง เทปะล่ะ เกียร์ที่ผมแนะนำให้ใส่นะครับผมก็เป็นเออ ถ้าเป็นเกียร์ฟรีนะก็เป็น ไม้กระทาแห่งเกียรติยศ แล้วก็เป็น เอ่อรองเท้า ช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายอยากให้เป็นอ่ากระเป๋าก็ได้นะ เออ ก็น่าจะเป็นกระเป๋าแหละ ถ้าไม่มีอันจะใส่จริงๆ หรือว่าช่องแรกถ้าไม่มีจะใส่จริงๆ เนี่ยก็ Planet Sniper ได้อยู่ ช่องกลางก็เป็นไอ้โล่แห่งการปกป้องได้อยู่ ถือว่าได้อยู่นะ โอเค ก็ความ skill ของมันนะครับก็คือ เออเพิ่มพลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ เพิ่มอัตราแม่นยำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ อัตราแม่นยำคือยิงปกตินะครับ เพิ่มอัตราแม่นยำทักษะ สามสิบ วินาทีนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ สามสิบ วินาที สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที ก็คือเพิ่มอัตราแม่นยำ skill นั่นเองนะครับผม แล้วก็ความสามารถที่สองครับ เป็น ยกเลิกอมตะ stun ทะลุอมตะ แล้วก็อัญเชิญตู้สล็อต ระยะเวลาเท่ากับเลเวลคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ถ้าเป็น เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยจะ stun ทั้งหมด เอ่อ เจ็ด วิ แต่ว่าถ้าเป็นเลเวล สองร้อยสี่สิบ นี่จะ stun สิบสอง วิ บวกอัญเชิญ สิบสอง วิด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็น Cony นักพนันมือโปรเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม มันจะชื่ออะไรวะ นักพนัน Gamble Cony Pro Pro Gamble Cony ใช่ไหม ใช่ไหมวะ กูมั่วเอานะเนี่ย เออ ก็มา test กันที่ด่าน เออ ด่านไหนดี ด่านเจ้าเก่าเจ้าเดิมเราก่อนนะครับผมกับ Pro Gamble Cony นะครับ มาครับผม แร่ก็ถ้าผมใส่เกียร์รถแร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แร่ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด แร่นะครับ ซึ่งพอรับได้นะครับ ไหนเรามาดูมัน stun หน่อยนะครับ ว่ามัน stun ลึกแค่ไหน โบ๊ะ โอ้โห ไม่ตายครับ ไม่ตายครับ โดน skill อีกที โบ๊ะ หลบได้ ความสามารถ hyper ครับ เป็น Last Attack กับ เอ่อ อะไรวะ กับอะไรวะ ดึกับ เอ่อ ขัดขวางการผลิตแร่ธาตุอะนะครับ เออ ก็ด่านนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะนะครับ เดี๋ยวผมไป ด่านนี้ก่อน มัน มันจะแบบว่า ศัตรูมันจะแบบออกมาเยอะอยู่ ให้มันเดินออกมาสักนิดสักหน่อย บอกว่า Cony เราเนี่ยมันเดินเร็วจัดนะครับ โอเคครับ ส่งออกมาเลย buff หน้าป้อมครับ skill หนึ่ง buff หน้าป้อมครับ buff หน้าป้อมครับ stun ไหม นี่ครับ stun ลึกอยู่นะครับ มีการข้ามหลังด้วย นี่ครับ โอ้โห ลึกอยู่เหมือนกันนะ skill นี้กว้าง สามร้อยห้าสิบ จุดครับ ส่วน skill buff เนี่ย กว้าง สี่ร้อยห้าสิบ จุดนะครับ skill stun สามร้อยห้าสิบ จุด มีการข้าม ข้ามหลังด้วยนะครับผม อ่า ก็อย่างที่เห็นนะ ดูดิแบบโคตรลึกอะ สุด พี วี พี ได้เหมือนกันนะเนี่ย โคตรลึกเลยนะทุกคน แม่งลึกมากอะ โอ้โห อย่างป่วนบอกเลย โคตรป่วน แล้วคือในทีม พี วี พี เว้ยผมใช้สองตัวเลย โอ้ต้องเติมอันนี้หรือ ในทีม พี วี พี เนี่ยผมใช้สองตัวเลยอะนะครับ คือ คือการใช้ตัวสตันเนี่ยผมรู้สึกได้เลยนะว่าไอไอตัวแท้งผมนี่มันมันรู้สึกว่า มันแบบว่าสร้างกลุ่มได้ง่ายขึ้นนะครับ โอ้โห ทีมนี้ไหวไหมเนี่ย เขามีโยมิว่ะ เอาไงดี สู้ว่ะ สู้เว้ย สตันสามร้อยห้าสิบจุดเลยนะครับ มา นี่เห็นไหมผมใช้สองตัวเลย เออ เอาแซลลี่มาสอยมันหน่อยนะ ผมก็ได้ไปปรับเปลี่ยนเกียร์มูลวงดุริยางค์นะครับ แบบว่าให้มันแบบว่าลดแร่แบบเยอะๆสักหน่อยนะ ไม่งั้นแบบว่าไม่ทันกินนะครับ วีเซอร์ไปก่อนครับ คือถ้าผมได้กระดิ่งคริสต์มาสมานี่กูบอกเลยมึงสนุกแน่ กูบอกเลยมึงสนุกแน่บันบันไลแน่มึงอ่ะ โอ้บอกเลยพวกมึงไม่รอด ไหนดูซิสตันไหม ไหนสตันอยู่ไหนวะ สตันทะลุนะครับ มา ไหนวะสตันไม่เห็นเลย หรือมันไม่ออก skill วะ นี่ไงตู้สล็อต เขาก็มีนี่หว่าใช่ไหม นี่ไงตู้สล็อตออกมาเยอะแหละ นี่โดน stun อยู่เหมือนกันนะ โดน stun อยู่เหมือนกันนะ นี่นี่นี่วงดุริยางค์โอ้โห แนวหลังโดน stun แรกเลย แนวหลังโดน stun แรกแตกค่ายเลยทีเดียว โอ้โห โอ้โห เอลิสแม่ง stun รัวกว่าอีกไอ้สัส เดี๋ยวผมต้องเอาเอลิสออกปะเนี่ย จะได้ดูแบบว่า ให้มันแบบว่า ตันได้เต็มประสิทธิภาพให้เห็นชัดๆนะครับ ก็ตู้สล็อตที่มันอัญเชิญออกมานี่ก็เรียกว่าถึกชิบหายเลยนะทุกคน ตู้สล็อตมีความสามารถในการอ่าต้านพายุหิมะนะครับ โอ้โห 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 ตู้เต็มเลยเป็นขบวนพาเหรดเลยทีเดียว นี่ครับ มัน มันสตันแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีเอลิสแล้วนะ เอลิสถูกผ่าตายหมดแล้ว คือสตันดีนะทุกคน สตันดีมาก บอกเลยสตันดีจริง ตัวตัวบินที่ผมกลัวที่สุดตอนนี้ไม่ใช่เซลลี่แม่มดนะทุกคนมันคือเบลล่าบินนั่นเองนะคือโคตรกลัวเลยนะทุกคนแม่งแม่งแบบว่าแม่งตีแรงชิบหาย แม่งแบบมันบัฟตัวเองอ่ะแล้วแม่งตีแรง แล้วแม่งถึกด้วยเป็นสายพลัง อย่างถึก นี่นี่นี่โดน stun โดน stun นี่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 เอลินโดน stun เอลินยีเกอร์โดน stun ไปแล้ว นี่นี่แนวหลังโดนหมดอะโดนหมดเนี่ยโอ้โห stun นานซะด้วย ผมรู้ได้ไงว่าไม่ใช่ stun ของเอลิสเพราะว่าถ้า stun เอลิสนี่มันจะ stun แป๊บเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอ่า stun ของ ของเจ้าเอ่อตู้สล็อตนี่มันจะ stun นานดูดิโอ้โห stun อย่างนานน่ะ stun แล้ว stun อีกอะแบบ stun ซ้ำอะโอ้โหแบบ โหดจริงโหดจัง แบบไม่คิดไม่ก่อนเลยว่าแบบว่าตัวนี้ไม่จะโหดขนาดนี้อะแบบเออ stun มันก็งั้นๆเหรอวะประมาณนั้น โอเคตัวนี้มีโดรอนโจด้วย คินจังโดรอนโจบอสจระเข้ เอาไหม ไม่เอาอะ เฮ้ย อะไรกันครับนี่ อะไรกันครับนี่ท่านเป็นโปรหรือ อะไรกันครับนี่เออผมเจอโปรอีกแล้วนะครับผมเออ เจอโปรอีกแล้วอาทิตย์เนี้ยกูเจอสามสี่คนแล้วอะแบบ เกมนี้มันเหี้ยจังวะแม่งไม่รู้จักแบนเลยวะ แบนแบนน้อยมากอะดูดิอุ้ย อะไรวะเนี่ยมึงโปรใช่ไหมเนี่ย ทำไมมึงมีอยู่สองตัววะเนี่ยหรือมึงยังไงวะ ไปดูทีมเขาก่อนว่าเขาโปรหรือเปล่าเนี่ย ประหลาดแท้ ประหลาดแท้ มึงอาจจะโปรนะเนี่ย ดูจากลักษณะแล้ว ดูจากลักษณะแล้วมึงน่าจะโปร มีตู้สล็อต โอ้นี่นักเรียนกากาหนึ่งตัว โอ้โหดูดูดูแล้วน่าจะโปรนะคนนี้น่าจะโปรหรือเปล่า เนี่ยน่าจะโปรแน่นอนเลยนะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะโปรนะ แล้วก็ผมเจออีกคนนึงอ่ะโปรแท้ๆเลย นี่คนนี้เลยไอ้ป้าย master นี่ โคตรหน้าด้านเลยพวกนี้นี่ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ก็โปรให้มันเนียนๆหน่อยดิวะไอ้เหี้ยป้าย master บางทีหน้าด้านชิบหายเลยนะทุกคนดูดิ ไม่ไม่มีตัวเหี้ยอะไรเลยอ่ะ เนี่ย โห ดูดิแม่งไม่มีตัวเหี้ยอะไรเลย แล้วคือดูดูเล่นซ้ำไม่ได้ด้วยนะ คือแบบโอ้โหโปรล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน เจ้า Cony เดี๋ยวก็ทำให้แบบว่าผมผ่านด่าน stage ยากเนี่ยมาได้ด่านสองด่านเลยทีเดียวนะครับผมซึ่ง ผ่านได้ด้วยตู้สล็อตของมันนั่นเองครับ ตอนนี้เพื่อนยังไม่มีเลย วิชนะได้กบดำด้วยเหรอวะโอ้ เยี่ยมไปเลยทุกคน ส่วน pass ก็เหลืออีกห้าวันนะครับผมใครจะเล่นก็ต้องรีบเล่นกันซะหน่อยนะครับ กบผมเนี่ยก็ครบยี่สิบตัวอย่างที่บอกแล้วนะครับ เกินด้วย ฮึบ กระดานอันนี้เราไม่เล่นนะ เปลืองชิบหายเลยกระดานพวกเนี้ย เล่นไปทีนึงนะครับ ถ้าเป็นไอ้ขนนกผมจะเล่นทีนึงอ่ะ ถ้าเป็นกระดานอันเนี้ยมันกระดานห่วยไม่เล่นไม่คุ้มนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบครับ